ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กูรูมีเรื่องจะมาแนะนำนะคะสำหรับคนตกงานนะคะ หรือกลุ่มแรงงานนะคะ ที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม ถ้าสำหรับในกทมนะคะ ก็ให้ไปแจ้งที่แรงงานเขตนะคะ แรงงานเขตของกทม ถ้าต่างจังหวัดก็เป็นแรงงานจังหวัดนะคะ ตจวนะคะ ให้แจ้งไปที่พนักงานตรวจแรงงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาปลดเราออกจากงาน แต่เราไม่ได้รับค่าจ้าง แล้วเราก็ไม่ได้รับค่าชดเชยอะค่ะ ให้แจ้งไปที่พนักงานตรวจแรงงานนะคะ พนักงานตรวจแรงงานอะเขาก็จะแจ้งไปที่นายจ้างนะคะ ภายใน 30 วันนะคะ ให้เขามาจ่ายค่าชดเชยให้แรงงานนะคะ ถ้าเขายังไม่จ่าย พนักงานตรวจแรงงานเขาก็จะแจ้งความนะคะ ถ้ายังไม่ยอมจ่ายอีกก็ส่งฟ้องศาลนะคะ ไม่จ่าย อันนี้ที่พอเข้าใจนะคะ ก็คือไม่จ่ายลูกจ้างคนหนึ่งเนี่ยก็มีความผิดติดคุก 6 เดือนนะคะ น่าจะเป็นประมวลอาญามาตรา 144 ค่ะ ถ้านายจ้างเลิกจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ไม่จ่ายค่าชดเชย ก็ติดคุกคนละลูกจ้างคนหนึ่งก็ 6 เดือนนะคะ ไล่ไป แจ้งไปเลยค่ะที่สำนักงานพนักงานตรวจสอบ ตรวจแรงงานก็ได้ค่ะ ที่เขาเรียกเขตที่เราทำงานนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ หรือจะติดต่อไปที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็ได้ค่ะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะคะ อ่ะ จบไป ต่อมาเรื่องที่2นิดนึง ช่วงนี้เป็นโควิดระบาดและรอบ3แล้วนะคะ มันก็จะมีข่าวเยียวยานู่นนี่นั่น ก็จากที่กูรูได้ข่าวจากการสอบถามจากเพื่อนที่อยู่กระทรวงการคลังอะค่ะ เขาบอกว่ามีแนวโน้มนะคะว่าจะมีการเยียวยา ก็คือจ่ายเป็น 15,000 บาทอะค่ะ เข้าบัญชีเลยนะคะ แล้วกลุ่มที่ใช้บัตรคนจนถือบัตรคนจนอยู่จะได้ประมาณ 7,000 นะคะ แต่อันนี้เป็นข่าวที่คุยกันนะคะ ยังไม่ confirm นะคะ รอประชุมครม.วันที่ 5 พฤษภาคม 64 พรุ่งนี้นะคะ รอความชัดเจนพรุ่งนี้ค่ะ รอมติครม.ตอนบ่ายๆนะคะ